อะไรเอาพี่คิมกับพี่มีนแคสมาตั้งยากเย็นแสนเข็ญผ่านคนเป็นพันคนเอามาออกแค่7 วิเหรอ มันยังไม่ถึง แค่มาโปรย ให้ดูว่า เนี่ยมีตัวละคร2ตัวนี้อยู่นะ เหมือนอูอะ อย่างนี้อูไม่โดนมาม่ากระจุยเหลืออูมารีดพร้อมแค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรเลย เธอเข้ามาก็ชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นแมน พร้อมกับส่งสัญญาว่าฉันชอบเธอ แต่แล้วฝันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ครึ่งเพลงฝันดีฮะใครไปนอนฮะพรุ่งนี้มีเรียนกันเปล่าสาวๆหนุ่มๆ ปลอบใจ